สถานที่แห่งนี้มีตำนานอยู่ตำนานหนึ่งผมว่าผมรีบออกไปตรงที่ลานจอดรถน่าจะดีกว่า จริงๆนะครับดูขนผมตอนนี้ขนผมลุกมากเลยตอนที่ผมเดินออกมาเนี่ยผมรู้สึกขนลุก ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่หล่มภูเขียวแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นอยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทนะฮะเพราะว่าจากที่เราไปที่วัดพระบาทปู่ผาแดงมาเนี่ยผมเจอกับงูเขียวเนี่ยนะฮะก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันว่าหล่มภูเขียวเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันผมก็เลยต้องขอมาสำรวจดูสักนิดนึงนะว่ามันจะมีอะไรที่ให้ผมตามหาเบาะแสต่อไปหรือเปล่าตรงนี้เป็นทางเดินขึ้นไปนะครับค่อนข้างจะสูงแต่ก็ไม่มาก จากข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยฮะสถานที่แห่งนี้มีที่เกี่ยวกับพญางูเขียวซึ่งอาจจะเกี่ยวกับงูเขียวที่ผมเจอจริงๆก็ได้เพราะว่าพญางูเขียวเนี่ยเขาบอกว่าอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่ผมจะไปดูตรงนี้นะครับที่ชื่อหล่มภูเขียวเนี่ยฮะที่เป็นทางเดินลงไปนะไม่ยากครับเดินสะดวกสะดวกสบายๆ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับที่เขาเรียกกันว่าหล่มภูเขียวเกิดจากการยุบตัวของหินดึกดำบรรพ์ ที่ผมมองจากตรงนี้ผมเห็นปลาด้วยนะฮะ น่าจะลึกพอสมควรเขาบอกว่าตรงนี้อาจจะลึกลงไปประมาณ40 เมตรเลยนะฮะและยังคงเป็นปริศนาอยู่นะฮะเพราะยังไม่มีใครกล้าดำลงไปในระดับความลึกขนาดนั้นผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะตำนานที่เขาเล่าขานกันมาด้วยว่าหล่มภูเขียวเนี่ยมีพญางูยักษ์อาศัยอยู่ที่นี่นะฮะและทุกๆปีเนี่ยชาวบ้านก็จะมีการจัดทำพิธีสักการะขึ้นทุกปีนะฮะหรืออาจจะมีเบาะแสผมตามหาอยู่ก็เป็นได้นะครับบ่อน้ำเนี่ยจะมีอยู่2บ่อนะฮะอันนี้คือบ่อแรกที่ยังมีน้ำอยู่แต่อีกบ่อนึงอ่ะน่าจะเป็นบ่อที่อยู่อีกฟากนึงซึ่งบ่อนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ่อที่แห้งแล้วเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปสำรวจดูบ่ออีกด้านนึงดูก่อนนะฮะว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้นะฮะทางลงเขาเขียนว่าหล่มภูเขียว2คู่แฝดหรือหล่มแล้งนะไม่มีน้ำเที่ยวชมได้แต่ว่าตรงทางเดินลงไปเนี่ยผมรู้สึกขนลุกยังไงไม่รู้เพราะว่าตรงด้านล่างเนี่ยมีพญานาคตั้งอยู่ตรงบริเวณต้นไม้ใหญ่นะฮะรู้สึกไม่ค่อยดียังไงไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะน่ากลัวมากนะตรงนี้เป็นทางเดินเข้าไปนะผมรู้สึกว่าทางเดินฝั่งนี้ป่าจะทึบมากกว่าแล้วก็หญ้าจะขึ้นเยอะมากกว่าเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีใครมาเดินสักเท่าไหร่นะและด้านหน้าผมเห็นต้นไม้ใหญ่มากคิดว่าน่าจะเป็นต้นสมพงที่ทำป้ายเขาบอกไว้นะแต่ผมยังงงอยู่เลยว่าบ่อที่เขาบอกหมายถึงนี่มันอยู่ตรงไหนเพราะว่าตรงนี้เดินทางมาปุ๊บมันเป็นทางตันนะครับหรือว่าที่เขาหมายถึงว่าบ่อนี่คือตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือบ่อแล้วแน่นอนเลยผมว่าผมใช่แล้วที่เขาบอกว่าน้ำมันแห้งคือจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันคือบ่อครับแต่เป็นบ่อน้ำที่แห้งไปแล้วมันเลยไม่มีทางเดินไปต่อแล้วตรงด้านหน้าผมเห็น น่าจะเป็นคนเอาพวงมาลัยมาแขวนนะครับมาบูชานะครับบอกจริงว่าตอนนี้ลมมันเย็นแล้วก็ผมขนลุกมากประกอบกับบริเวณรอบๆเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นแอ่งซึ่งผมรู้สึกว่าผมจะอยู่ตรงกลางแอ่งพอดีเลยเฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยกันผมรู้สึกว่าผมเห็นอะไรแปลกๆอ่ะเป็นเศษกระเบื้องนะเศษกระเบื้องที่มีรูปคล้ายๆรูปภูเขาอยู่ผมไม่รู้ว่ามันคือเศษอะไรทำไมถึงมาอยู่ตกอยู่ตรงนี้หรือว่ามันอาจจะเป็นเบาะแสของผมผมว่าผมรีบออกไปตรงที่ลานจอดรถน่าจะดีกว่า ผมยังขนลุกอยู่เลยฮะตอนนี้ดูครับ ไม่ได้โกหกนะตอนนี้ผมก็ออกมาตรงบริเวณทางออกแล้วนะเพราะว่าอยู่ด้านในเนี่ยผมว่าผมรู้สึกไม่ค่อยดีเสียวแบบแปลกๆพิกลพิกลมากนี่ฮะนี่เป็นกระเบื้องที่ผมเก็บมาได้ตรงบริเวณต้นไม้ใหญ่ต้นเมื่อกี้นะฮะผมฝากถามเพื่อนๆนิดนึงนะฮะใครที่เคยมาเที่ยวที่หล่มภูเขียวเนี่ยตอนที่เดินเข้าไปบริเวณที่หล่มคู่แฝดเนี่ยรู้สึกเหมือนกันกับผมหรือเปล่าว่ามันมีความเย็นแปลกๆน่ากลัวแปลกๆถ้าใครเคยมาฝากคอมเมนต์แจ้งผมด้วยนะฮะว่าเป็นเหมือนกันกับผมหรือเปล่าฝากติดตาม EP ต่อไปของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ